สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไร เราจะมาประกอบว่าวควายนะครับ อันนี้ก็คือว่าวควายต้นแบบนะครับที่ผม ที่ผมนะครับ
กำลังถ่ายคลิปอยู่
ที่ผมเอาสัดส่วนมาจากตัวนี้เลยครับว่าวควายนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรนะครับ อกหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ปีกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับ ก็แต่วันนี้ผมจะทำใหญ่กว่าเดิมนะครับ
ตัดแล้วแล้วก็สิมา
ขนาดเท่าไรมาดูกันครับ
เฮ็ดอย่างนี้
ขนาด
มันแปดสิบแปดสิบ
พอดีผมตัดไม้ไว้ที่
มัน บ้าง
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหก เซนติเมตร นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอา นี่ไม้ไผ่สีสุกผมตัดไว้นะครับ ปีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหก แต่ไม้อกผมใช้ไม้ไผ่สางไผ่ สางไผ่หรือเสียงไผ่หรือไม้ไผ่เลี้ยงครับ เพราะว่าที่แรกสิเอา เป็นสีสุกเหมือนแหละครับ แต่ว่าไปเหลาสีสุกแล้วมันมีตำหนิ มันเป็นห้อย ไม้มันสีกันนะครับ
ข้างหลัง
มันถูกัน ทำให้มันมีแผลบัดนี้ไป ลองไปโหนมๆเบิ่งมันหัก เลยเอาไม้ไผ่เลี้ยงดีกว่านะครับ ขนาดก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเซนติเมตรผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับนี่ อก
ตอน
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเซนติเมตรนะครับ
ตัดที่เพียงคอ
เดี๋ยวจะประกอบให้เบิ่ง ด้วยครับ แล้วก็ประกอบแล้วก็สิบอกสัดส่วนนะครับ ว่าแต่ละสัดส่วนมันมีขนาดเท่าใดนะครับ ปีก ปีกกาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดไอ้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกอกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกคือกันครับ นอกจากเอิก อันอื่นเป็นไม้ไผ่สีสุกหมดครับ เนี่ยเอิกอันเดียวที่เป็นไม้ไผ่เลี้ยงไม้ไผ่เสียงไผ่ไม้ไผ่สร้างไผ่นะครับ อ่าโอเคครับ
ที่บ้าน
ผมก็เล้าไว้แล้วครับ ปีกผมว่าผมเล้าพอดีเลยนี่ผมว่า
เอาสี่ห่อ
ถ้าตามจริงนี่
สี่ห่อสี่ห่อ
เฮ็ดว่าวควายใหม่ๆต้องเฮ็ดปีกอ่อนๆเพราะว่ามันเฮ็ดขึ้นยากครับ
ห้า
มันบ่แม่นว่าวภาคอิสานเนาะมันเป็นว่าวภาคใต้ มันทำให้ ผมเฮ็ด โต้ที่ หนึ่ง สองโต้ที่สามจังขึ้นครับ ตัวที่หนึ่งกับปีกแข็งตัวที่สองกับ บ่เคยแล่นเลยครับแต่ว่าติดไว้ตัวสีชมพูนั่นแหละครับ บ่เคยเอามาลองแล่นเลยผมรู้สึกว่าเอิกมันสิอ่อนโพดแล้วก็ปีกมันแข็งผมเลยบ่แล่นผมรู้สึกว่ามันบ่ขึ้นแท้แล้วผมเลยมาเห็นตัวที่สามเป็นตัวนี้แหละครับนี่ ตัวสีธงชาติ เบลเยียมหรือเยอรมันนี่ครับนี่แหละตัวนี้ขึ้น ผมกลับมาเห็นตัวที่สี่ตัวนี้
โอเค
นะครับ แนะนำว่าเห็ดปีกอ่อนๆไว้ก่อนเลยพี่น้องครับสำหรับมือใหม่ครับ
ตัดหัวแล้วก็ตัด
เนาะก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งดอกครับ ก็
เราก็มาตัด
แนะนำไว้ก่อนเนาะ
ตัดไปเลย
สำหรับ
กดไปเลย
คนที่ ยังบ่ทันเคยเฮ็ดเนาะ นี่ผมเล่าไว้กับโน้มๆเบิ่งจังซี่เลยครับโน้มให้มันอ่อน ให้มันโค้งตั้งแต่พี่เลยครับโค้งแห้งๆเลยครับนี่ตั้งแต่พี่เลยครับ เนาะ
ไม้ไผ่จะมีสองก้อครับหนึ่งก้อหนึ่ง
เรียบร้อย ปีกเอิกเรียบร้อยอันนี้เป็นเขาครับ
แต่ว่าก้อนนี้มันบ่ทัน
เขาบนเขาลาง อันนี้เป็น
มันบ่ทันแก่มันบ่ทันแก่มันอยู่ทางข้างมัน
ดั้งคุ้ยครับ จมูกคุ้ยดั้งคุ้ย
ดังคุย
ดั้งคุ้ยครับดั้งคุ้ย
ตาราง
ดังควาย
อันนี้เป็นหูคุ้ยครับ หูมันครับผมมัดไว้แล้ว
มันบ่ทัน
บ้าน
หู
แก่
เฮาเอิ้นหู
หูคุ้ยครับ หูคุ้ย
คันแก่เรามาตัดตัวนี้
อันนี้เป็นแก้มคุ้ยครับนี่แก้มคุ้ยผมก็เล้าไว้แล้ว ว่าวควายเนี่ยมันมีอีหยังประกอบหลายๆอย่างหลายครับใส่เวลาเวลาในการเฮ็ดด้นครับตัวนี้ผมเล้าอยู่ประมาณ สองสาม มื้อ แต่ ก็บ่ได้เล้าครบมื้อครับมื้อนึงก็เล้าไปอันละนิดอันละหน่อย
ตัวนี้มันแก่
จับเวลาแล้วก็ประมาณ สองสาม มื้อเลย
ตัดออกมัน
เล้าอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับบาดนี้เฮาสิมาประกอบครับ มามัดโค้งนั่นเองครับว่ามัดแล้วมันสิงามปานใดนะครับ เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปมัดกันเลยครับผม โอเคครับ พร้อมแล้วเราจะมัดกันเลยนะครับ มัดปีกบนก่อนนะครับ อืม อืม
อืมฝาฟิวฝาด้วยอารมณ์ดี <laughs> ไม่มีเหาจะเก็บเลยฮะ
เสร็จแล้ว ปีกบนนะครับ ปีกบน
เอาอีกอะ
อืม
แม่เห็นให้หนูเสียสติจนตกลงมาเลย
ต่อไปปีกล่างนะครับ ต่อไปนะครับ ปีกล่างนะครับผม
ว้าย
ไปขี้
เกลียดหน่อยมากเลยพี่กา พี่กาตด
บ้า ใครตด
ออกจากดากไฟ
ออกจากจากแม่นั่นแหละ
ผีปอบออกปาก เสร็จแล้วครับ ขาบนขาล่างครับขาบนขาล่างเสร็จแล้วขาล่างนะครับ ขาล่างครับพี่น้อง เฮ้ยปีกล่าง ไม่เข้าล่าง เดี๋ยวจะลองมัดเบิ้งมันเลย นะครับ ปีกครับ วิธีการมัดปีกของผม ก็แล้วแต่ช่างนะครับแล้วแต่อาจารย์นะครับจักสิมัดจั่งใดก็ให้ ให้แต่มัดแล้วมันอยู่ก็พอ <laughs> มัดจั่งใดอยู่ก็มัดจั่งซั้นเลยครับ บ่ค่อยมีสูตรตายโตดอกครับ เนาะ ผมก็เคยมัดจั่งซี้ผมสิมัด มัดปีกกับเอิกก่อนแล้วค่อยมามัดปีกกับปีกเด้อครับ ว่าวทุกโตผมสิมัดจั่งซี้ตลอดครับ ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะ อันนี้เป็นสูตรของผมผมก็ ผมถนัดแบบนี้เนาะ พี่น้องถนัดแบบใดก็แล้วแต่ เฮ็ดอันใดมันง่ายเฮ็ดมันขึ้นก็แบบนั้นเลยครับดี บ่มีสูตรตายตัวดอกเนาะครับ อยู่ที่การ ปรับประยุกต์ใช้นะครับเนาะ โอเคเนาะ สิว่าเจ้าของเก่งก็บ่แม่น นะครับ แต่ก็พอเฮ็ด พอได้แล่นนำหมู่เพิ่นนั่นแหละ ครับ มัดปีก มัดปีกกับปีกแล้วละครั้งหนึ่งค่อยมัดอีกครั้งหนึ่งครับ มัดผู้เดียวถ่ายผู้เดียวครับ แล้วเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องนะครับเราก็ทำการมัดว่าวเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ว่าวคุ้ยครับว่าวคุ้ยขนาด ความสูงนะครับหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก นะครับเซนติเมตร หนึ่งเจ็ดเจ็ดจุดหกเซนติเมตรนะครับ ก็มัดให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วบางเทื่อมันก็ พอเห็นทุกขั้นตอนนะเพราะว่ามันยาวมันมัดด้นใส่ระยะเวลาการมัดด้นครับ ปีกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกนะครับเอิร์กร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกครับบัดนี้ที่มาบอกสัดส่วนครับ โอ้คือบอกไป มันยาก สัดส่วนกะ จากหัวมาถึงปีกบนนี่เท่าไหร่นี่ ยี่สิบเก้าจุดแปด นะครับ ปีกบนมาหาปีกล่าง ห้าสิบสองเฮ้ยห้าสิบเก้าครับห้าสิบเก้าจุดสองครับเส้นเด้อหน่วยเป็นเส้น นี่ฮอนนี้ เท่าไดล่ะ จำบ่ได้ มันสูตรมันมันหลายครับเอาเป็นว่ามันหลายเนาะเป็นว่าผู้ใดอยากได้สูตรก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมสิแปะสูตรไว้ เดี๋ยวสิ สแกนแล้วก็แปะสูตรเข้าไปเด้อครับเด้อ สิแปะสูตรเข้าไปให้พี่น้องได้เบิ่ง โอเคก็รีวิวประมาณนี้เนาะครับเดี๋ยวสิ เอาลงคอม ตัดต่อเอาลงคอมให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่าบ่ทันได้ติดดอกครับ แต่ว่าจากพยากรณ์อากาศมื้อลมสิประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะมื้อนี้ก็วันที่สิบเจ็ด ตุลานะครับ สิบเจ็ดตุลา วันที่สิบแปดพยากรณ์อากาศว่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ผมคงติดวาวบ่ทัน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมันก็คงสิเป็นลมก็สิเบาครับ ยี่สิบเอ็ดประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเพราะว่ามันบ่ทันถึงหน้าหนาวอีหลีเนาะมันบ่ทัน ความกดอากาศสูง บ่ทันมาปานใดยังมีพายุเข้าอยู่ทางภาคอีสานตอนเหนือ ก็สิมีพายุเข้าอยู่ว่าซั่น นะครับ อันนี้ก็ ว่าวควายตัวนี้เฮ็ดเป็นตัวที่สี่ครับ สูตรก็ดัดแปลงมาจากโต้ ตัวนี้แหละครับพี่น้อง ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเส้นครับ ตัวนี้เอิร์กหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปีกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับ ขึ้นดีครับตัวนี้ ขึ้นดีครับ ว่าวกะ บ้านแล้วปานใดเพราะว่าบ้านได้เจาะ เจาะหางถ้วยเนาะนี่หางถ้วยเอิ้นหางถ้วยนี่ นี่หางถ้วยเจาะมันนี่แล้วก็ ผมใส่ลวดโยงครับลวดที่เขาโยงฝ้า เขา มัดกับ จันทันนะครับหอยหอยลงมานะครับแล้วก็ยิ่งฝ้าแล้วเขาเอิ้นลวดโยงครับ มันกาบ่ฮู้ว่าเสร็จแล้วจักบาทเนาะพอดีผมเห็นบาทแล้วลวดมันเหลือผมก็เลยไปเห็นผมก็เลยเอามาเห็นเป็น หางคุ้ยครับ หางคุ้ยเนาะตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเส้นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครับผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าผมก็สิสูงกว่าว่าวตัวนี้นิดนึงเนาะ ส่วนตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเซนติเมตรครับ ว่าวก็สิสูงกว่าผมนิดนึงครับเพราะว่าผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าว่าวก็สูงกว่าผมนะครับนี่ว่าวสูงแค่นี้ครับ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเซนติเมตรครับบ่ทันได้ติด ว่าสิไปทายากันหมอดก่อนค่อยสิติด คิดไล่บ่ทันออกว่าสิเอาอะไรแต่ว่าเบิ่งจับเบิ่งปีกแล้วรู้สึกว่ามันสิแข็งบ่วะไม่จังได๋ ซ้ำนี่ถือว่าแข็งอยู่ อยากได้ปีกอ่อนกว่านี้นิดนึง แต่ปีกเท่าที่ลองจับเบิ่งกะรู้สึกว่ามันพอดีครับมันบ่ถึงกับอ่อนกับแข็งแรงปานใด ถ้าเล่นก็คงสิเป็น ลมแห้งครับ ลมจากยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าขึ้นครับประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดถึง ยี่สิบเจ็ดลงมาหายี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่ครับกำลังพอดีครับว่าวตัวนี้ไหน ถ้าลมอ่อนก็นี่ ว่าวอยากสิปีกแข็งผมว่ามันสิ มันก็สิพอแต่วาวอยู่ได้นะลมลมต้องแห้งแน่นิดนึงเนาะว่าวตัวนี้ จากการจับเบิ่งปีกกับหูนะครับ ตัวนี้ก็สิปีก ปีกอ่อนกว่าตัวนี้นิดนึงตัวนี้ปีกอ่อนกว่าตัวนี้นิดนึงครับนิดนึง ถ้าเล่นล่มกาประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกลงมาถึงยี่สิบสองหรือยี่สิบได้ตัวนี้แต่ตัวนี้ต้องเล่นล่มประมาณยี่สิบเจ็ดลงมาหายี่สิบสามยี่สิบสี่เนาะ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ช่อง ข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamily นะครับเพื่อที่สิให้เราได้เฮ็ดคลิปดีๆมานำเสนอนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตรียมว่าวนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของเดือนตุลาเนาะถ้าบ้านผมก็เรียนประมาณจาก ต้นต้นเดือนพฤศจิกาเนาะ สันลมมาดีมันก็สิมาแต่วันที่ห้าที่หกพฤศจิกาหรือว่าที่สิบพฤศจิกานะครับแต่ว่าปีนี้น้ำหลายครับพี่น้อง น้ำเพียงพี่อยู่ครับ เลยหัวเข่าครับน้ำตอนนี้ บ่ฮู้ว่าสิแห้งยามใดก็คงสิไปแล่นลุยน้ำเลยครับพี่ เนาะเดี๋ยวก็เตรียมว่าวไปเรื่อยๆก่อนโอเคครับ พบกันคลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่น้องครับ